สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราได้ทำโครงงานพัดลมพกพาค่ะ ความเป็นมาของโครงงานพัดลมพกพานี้นะคะ ในปัจจุบันสภาพอากาศของประเทศไทย จะร้อนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
มนุษย์นะคะจึงหาสิ่งที่สามารถนำมาบรรเทาความร้อนได้ค่ะ แต่ว่าอยากได้ความสะดวกสบายด้วยเช่นกันนะคะ เพราะพัดลมขนาดปกติที่อยู่ที่บ้านนะคะ มีขนาดใหญ่ไม่สามารถนะคะพกออกมาข้างนอกได้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะจึงคิดค้นการทำโครงงานพัดลมพกพานี้ออกมาค่ะ
เทคโนโลยีที่ใช้นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีมอเตอร์
เทคโนโลยีไฟฟ้า
เทคโนโลยีออกแบบค่ะ
ประโยชน์ของพัดลมพกพาจิ๋วนะคะ ก็จะมี
Jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi. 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 Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam.
Habibi.